สมุทรสาครเองเนี่ยก็มีกลุ่มคนมอญเชื้อสายคนไทยเชื้อสายมอญอย่างตัวดิฉันเองนะคะก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะว่าอพยพมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2แล้วก็รัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นชุมชนดั้งเดิมในจังหวัดสมุทรสาครด้วย กลุ่มที่2ก็คือแรงงานมอญย้ายถิ่นที่ว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มอญประมาณ 70-80% ที่ว่าเข้ามาใน ทำงานอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครทีนี้จะเห็นความพิเศษของพื้นที่ตรงนี้ มองไปที่ในประเทศพม่านะคะเห็นวัดวาอารามต่างๆวัฒนธรรมต่างๆนะคะนั่นก็คือจากเดิมเนี่ยก็คืออัตลักษณ์มอญกับพม่าเนี่ยอยู่ด้วยกันมาก่อนนะคะแล้วก็มีการ ผสมกลมกลืนกันในเชิงวัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมของมอญเนี่ยก็ในที่สุดก็กลายเป็น อัตลักษณ์แห่งรัฐชาติพม่าไปนะคะแล้วก็จุดหักเหสำคัญเมื่อตอนที่พม่าอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษแล้วก็ได้รับเอกราชในปี 2491 เนี่ยในรัฐบาลทหารพม่าก็ได้เข้ายึดอำนาจแล้วก็ไม่ยอมให้ชนกลุ่มน้อยต่างๆเนี่ยมีสิทธิ์ในการปกครองตนเองโดยการละเมิดสนธิสัญญาปางหลงนะคะแล้วก็เมื่อราว 60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความเป็นมอญกับความเป็นพม่าเนี่ยจากเหตุการณ์ ละเมิดสนธิสัญญาปางหลงเนี่ยก็เลยทำให้ความเป็นมอญกับ การเป็นพม่าไม่ใช่อัตลักษณ์เดียวกันอีกต่อไปนะคะก็มีการ รูปแบบในการปฏิเสธความเป็นพม่าหลากหลายรูปแบบด้วยกันคนมอญก็เลยมี วันชาติมีธงชาตินะคะมีเพลงชาติ ชุดประจำชาติสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อปฏิเสธความเป็นพม่านั่นเอง คนมอญย้ายถิ่นเมื่ออพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็มีการนิยามตัวเองภายใต้การหล่อหลอมอุดมการณ์ชาตินิยมมอญจึงเรียกตัวเองว่ามอญดึงมอญก็หมายถึงว่าเป็นคนมอญที่มาจากเมืองมอญแล้วก็ไม่ปรารถนาที่จะให้ใครๆเรียกว่าเป็นคนพม่า ทีนี้ในช่วงแรกๆเนี่ย ภาษามอญเนี่ยภาษาพม่าเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใช้มากกว่าเพราะว่าเป็นความเข้าใจในเบื้องต้นว่าคนที่มาจากพม่าก็ต้องใช้ภาษาพม่าเพราะฉะนั้นในช่วงแรกในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเวลาที่เขาทำเป็น โบรชัวร์ของโรงพยาบาลหรือว่าใบแผ่นปลิวต่างๆที่มีการอธิบายในเรื่องการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆการดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเป็นภาษาพม่านะคะแต่พอนานๆเข้าปรากฏว่า มีกลุ่มคนมอญมากกว่าเพราะฉะนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนจากภาษา พม่าเป็นภาษามอญแล้วก็มีการจ้างล่ามภาษามอญใช้ในโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ยก็จะมีล่ามภาษามอญอยู่ด้วย นอกจากภาษาพูดแล้วก็จะเป็นภาษาเขียนนะคะภาษาเขียนที่ปรากฏทั่วไปบริเวณที่มีคนมอญย้ายถิ่นอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นก็อย่างเช่นแถบมหาชัยนิเวศเกาะสมุทรตลาดพงทิพย์ซอยณรงค์มิตรแล้วก็ตลาดกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าภาษา มอญเนี่ยกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะที่เป็นป้ายภาษา อาหารเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอาหารที่เรียกว่าอาหารพม่านะคะทั่วไปที่เรา เห็นเด่นๆก็คือจะเป็นพวกแกงแดงแกงคล้ายๆแกงฮังเลทางเหนือของเรานะคะแล้ว ก็มีอาหารว่างที่กินกับน้ำชาก็คือถั่วคลุกกับใบชาหมักอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศพม่าคือคนมอญคนพม่าก็กินนะคะแต่อาหารอีกประเภทหนึ่งที่ถูกอธิบายว่าเป็นอาหารมอญไม่ใช่อาหารพม่าก็คือแกงกระเจี๊ยบนะคะอันนี้ก็คือแกงกระเจี๊ยบเนี่ยก็จะ ไม่ว่าจะเป็นมอญในเมืองไทยมอญในพม่าก็กินแกงกระเจี๊ยบเช่นเดียวกันปัจจุบันเนี่ยถ้าท่านไปเที่ยวชุมชนมอญทุกๆชุมชนนะคะก็จะมีกระเจี๊ยบเนี่ยปลูกอยู่ทั่วๆไป อย่างชุดประจำชาติเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นไม่นาน เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็จะต้องจริงๆแล้วมันก็มีที่ไปที่มานะคะก็คือมันถูกคิดค้นโดยชมรมนักศึกษามอญในมหาวิทยาลัยย่างกุ้งนะคะ อย่างผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นปรับเปลี่ยนไปตามแฟชั่นนะคะก็คือขอให้มีสโลงผ้าถุงหน้าลวดลายแบบนี้นะคะแต่ว่าสีอาจจะแตกต่างกันไปแล้วก็อาจจะมาปรับประยุกต์เป็นรูปแบบอื่นๆพอคนในกลุ่มเห็นหรือว่าคนที่รู้ตรงนี้ก็จะสามารถรับรู้ได้นี่ก็คือชุดของมอญนะคะนอกจากนั้นแล้วก็ในกลุ่มก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปอีกประยุกต์กันขึ้นไปอีกก็คืออันนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากในกลุ่มแรงงานที่มหาชัยนะคะก็จะมีการผลิตพวกเสื้อทำเสื้อออกมาเยอะมากก็คือเสื้อที่มีลวดลายรูปภาพข้อความที่เป็นภาษามอญนะคะแล้วก็รูปภาพบางรูปภาพนี่ก็จะสื่อเรื่องราวในทางประวัติศาสตร์ของมอญ ธงชาตินะคะธงชาติของมอญนี่จะเป็นผืนแดงแล้วก็จะมีหงส์บินแล้วก็จะมีดวงดาวสีน้ำเงินธงชาตินี่ คือจริงๆแล้วไม่สามารถที่จะโชว์ได้จริงๆจังๆในมหาชัยหรือว่าในประเทศไทยเพราะว่าก็อาจจะผิดแผกแตกต่างหรือแปลกหูแปลกตาคนอื่นแล้วก็อาจจะเกิดนำไปสู่ ข้อขัดแย้งหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นธงชาติเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเห็นปลิวไสวอยู่ตามบ้านหรือว่าตามสถานที่สาธารณะต่างๆแต่ว่ามันจะไปปรากฏอยู่ในสิ่งอื่นอย่างเช่นพวกสื่อสิ่งพิมพ์พวกเสื้อยืดพวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใส่สัญลักษณ์ที่เป็นอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือสัญลักษณ์ต่างๆที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้แตกต่างจากพม่านะคะ การทำความเข้าใจตัวตนของแรงงานข้ามชาติเนี่ยมันมีความสำคัญมาก คือมันจะนำไปสู่การปรับทัศนคติบางอย่างที่มีต่อแรงงานพม่านะคะ อย่างที่ทราบว่าแรงงานพม่าเข้ามาอยู่ในมหาชัยเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะไม่ทราบตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าเขาคือใครนะคะ เราก็จะมองว่านี่คือคนพม่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะเป็นบวกมากยิ่งขึ้นสำหรับการมองแรงงานพม่านะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่พึง สำนึกหรือว่าต้องควรตระหนักอย่างมากๆก็คือหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางในระดับนโยบายหรือว่าท้องถิ่นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดทิศทางในการ จัดการเรื่องเกี่ยวกับแรงงานเนี่ยจำเป็นอย่างมากนะคะที่จะต้องเรียนรู้ลักษณะทางวัฒนธรรมนะคะลักษณะทางวัฒนธรรมนี้ต้องชัดเจนว่า คุณจะไปบอกว่าอย่างในประกาศย้อนที่ประกาศผู้ว่าบอกว่าคุณจะ ไปห้ามวัดการแสดงวัฒนธรรมของแรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานพม่านั่นหมายความว่าคุณยังไม่เข้าใจว่าลักษณะวัฒนธรรมของเขาเนี่ยคือใครของคนกลุ่มไหนกันแน่เพราะว่าการมองว่าวัฒนธรรมของพวกสัญชาติพม่าเนี่ยมันเป็นการมองแค่การที่มีสัญชาติเข้ามาเท่านั้นยังไม่ได้มองลึกไปถึงตัวตนจริงๆว่าเขาสำนึกว่าตัวเขาเองเป็นใครนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเคารพใน การเป็น กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอยู่ร่วมกันไม่ว่าเขาจะ เข้ามาโดยผิดกฎหมายหรือจะถูกกฎหมายก็ตามอันนี้เป็นการที่ ยอมรับแล้วก็ต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรติในวัฒนธรรมของผู้อื่นด้วยนะคะ